ช็อกอีกวงการนางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามีแล้วทิ้งท้ายชวนสะดุ้ง เรียกได้ว่าไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะมีเรื่องช็อกวงการไม่หยุด เมื่อนางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามีแล้ว และล่าสุดทางด้านเพจจับโป๊ะดารา ก็แย้มข้อมูลนางร้ายทำเอาช็อกวงการอีก ขณะเดียวกันก็มีการออกมาโพสต์ข้อความว่าแกตัวลูกโทรมาบอกตัวแม่ว่า นางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามีแล้วนะ เอาตกใจ แฮชแท็กวันนี้พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอ ก่อนที่จะเผยเพิ่มเติมว่า ฉันไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย มัวแต่ยืนตบมือ แฮชแท็กแล้วแกจะแรงเพื่อ ที่ตบมือดีใจคือดีใจกับชีด้วย ที่เดินออกมาจากขุมนรกนั้นนะ งานนี้ทางด้านชาวเน็ตก็ทำการบ้านกันใหญ่เลยทีเดียว พร้อมคาดเดาว่าหมายถึงใคร บางก็บอกว่าเรื่องก่อนหน้ายังไม่จบ เรื่องนี้ก็มาให้เผือกกันอีกแล้วจ้า